สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีประเด็น ที่น่าสนใจมากเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานนะคะ
ครับผม
คือคำถามที่ว่าเนี่ยพนักงานตรวจแรงงานสั่งให้นายจ้างจ่ายเงิน เกินกว่าที่ลูกจ้างเขาร้องขอมาตอนแรกได้ไหม
อืม ประเด็นนี้น่าสนใจจริงครับ
เรื่องนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากคำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2099/2560 นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นเคสที่ ชัดเจนมากๆค่ะ
ครับ
เรามาดูกันค่ะว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไง แล้วศาลท่านตัดสินด้วยเหตุผลอะไรบ้าง แล้วก็ที่สำคัญเลยคือ มันส่งผลยังไงกับนายจ้างบ้างนะคะ โอเค เรามาลองแกะรอยเรื่องนี้กันดูค่ะ
ครับ
คือเรื่องมันเริ่มจากลูกจ้างคนหนึ่งเขาไปยื่นคำร้องนะคะ ว่านายจ้างเนี่ยค้างจ่ายค่าจ้างอยู่ประมาณ160,000กับ170,000
ครับ
ประมาณ 169,000 บาท
ใช่ครับ
แต่ทีนี้พอพนักงานตรวจแรงงานเข้าไปสอบสวน
อืม
กลับไปเจอว่า เอ๊ะ มันมีเงินส่วนอื่นอีกที่นายจ้างยังไม่ได้จ่าย
อ๋อ เจอเพิ่ม
ค่ะ เป็นค่าจ้างในวันหยุด แล้วก็มีค่าอยู่เวรด้วย อีกประมาณหมื่นกว่าบาทหมื่นนิด
อืม ครับ ประมาณ 11,000 กว่าบาท
ๆ ใช่ค่ะ พนักงานตรวจแรงงานก็เลย สั่งให้นายจ้างจ่ายยอดรวมทั้งหมดเลย ซึ่งมันก็สูงกว่าที่ลูกจ้างเขาร้องมาตอนแรกนะคะ
ครับผม
นายจ้างก็เลยมองว่า เอ๊ะคำสั่งแบบนี้มันไม่น่าจะถูกนะ ก็เลยไปฟ้องศาลขอให้เพิกถอนคำสั่งเฉพาะส่วนที่เกินมา
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นหลักที่ขึ้นไปสู้กันถึงศาลฎีกาเนี่ย ก็คือเรื่องอำนาจของพนักงานตรวจแรงงานตรงนี้แหละครับ
แล้วผลเป็นยังไงคะศาลฎีกาว่ายังไง
ศาลฎีกาท่านก็ยืนตามศาลแรงงานนะครับ คือวินิจฉัยว่าพนักงานตรวจแรงงานเนี่ย มีอำนาจครับ
มีอำนาจสั่งจ่ายเกินได้เลยเหรอคะ
ครับ มีอำนาจสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินตามสิทธิที่ลูกจ้างเขาควรจะได้รับจริงๆอะครับ ถึงแม้ยอดนั้นมันจะเกินกว่าที่เขาระบุไว้ในคำร้องฉบับแรกก็ตาม
โอ้โห น่าสนใจมากค่ะ คือถึงลูกจ้างจะไม่ได้ขอมาแต่แรก
ครับ
แต่พอเจ้าหน้าที่ตรวจเจอ ก็สั่งจ่ายเพิ่มได้เลย
ถูกต้องครับ
แล้ว มีหลักการอะไรมารองรับตรงนี้บ้างคะทำไมถึงสั่งได้
คือศาลท่านให้เหตุผลไว้ น่าสนใจหลายส่วนเลยครับ อย่างแรกเลยคือท่านมองไปที่เจตนารมณ์ของกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
อืม ค่ะ
โดยเฉพาะในมาตรา 123 กับ 124 เนี่ย กฎหมายนี้ร่างขึ้นมาก็เพื่อจะคุ้มครองลูกจ้าง ให้เขาได้รับการเยียวยาอย่างเต็มที่ เวลาที่นายจ้างไม่จ่ายเงินตามสิทธิกฎหมายกำหนดไว้นะครับ
ค่ะ คือเน้นเยียวยาให้ครบถ้วน
ใช่ครับ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยศาลยังชี้ไปที่ตัวบทกฎหมายเลย คือมาตรา 124 วรรค 3
ค่ะ มาตรา 124 วรรค 3
ครับ ตรงนี้ระบุไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่า พอพนักงานตรวจแรงงานสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วเนี่ย ถ้าพบว่าลูกจ้างมีสิทธิได้รับเงินอะไรก็ตาม ตามกฎหมายคุ้มครองแรงงาน
ค่ะ
ก็ให้มีอำนาจสั่งให้นายจ้างจ่ายเงินทั้งหมดที่ลูกจ้างพึงได้รับตามสิทธินั้น
อ๋อ คำว่าทั้งหมดนี่เอง
ครับคำนี้สำคัญมากครับ ทั้งหมด
เข้าใจแล้วค่ะ ก็คือเน้นไปที่สิทธิที่แท้จริงที่ลูกจ้างควรจะได้ ไม่ใช่แค่สิ่งที่ลูกจ้างร้องขอในกระดาษคำร้องแผ่นแรกเท่านั้น
ถูกต้องเลยครับศาลมองไปที่หลักความเป็นธรรมด้วย แล้วก็เรื่องการคุ้มครองสิทธิลูกจ้างเป็นเรื่องสำคัญ
อืม
คือแม้ว่าลูกจ้างเองอาจจะไม่รู้ตัวว่ามีสิทธิ์ตรงนั้น หรืออาจจะลืมเขียนไปในคำร้องก็ตามแต่
ค่ะ อาจจะพลาดไป
ครับ แต่เมื่อข้อเท็จจริงจากการสอบสวนมันปรากฏออกมาแล้วว่า นี่คือสิทธิ์ที่เขาควรได้รับตามกฎหมายจริง ๆ พนักงานตรวจแรงงานก็ต้องใช้อำนาจสั่งจ่ายให้ครบถ้วนไปเลย
เพื่อให้เกิดความเป็นธรรมจริง
ใช่ครับ เพื่อให้เกิดความยุติธรรม แล้วก็เป็นไปตามเจตนารมณ์ของกฎหมายด้วย
ๆ ฟังดูแล้วเหมือนกับว่าขอบเขตการตรวจสอบมันอาจจะกว้างกว่าแค่เรื่องที่ร้องเรียนมาตอนแรกนะคะ
ครับผม
เพราะพอไปตรวจแล้วอาจจะเจอประเด็นอื่นเพิ่มได้อีก แล้วอย่างนี้ผลกระทบโดยตรงกับฝั่งนายจ้างล่ะคะ คืออะไรบ้าง
แน่นอนครับ เรื่องนี้มีนัยยะสำคัญกับนายจ้างมาก ๆ เลยครับ อย่างแรกเลยก็คือเป็นการย้ำเตือนนะครับว่า นายจ้างเนี่ยต้องปฏิบัติตามกฎหมายแรงงานให้ครบถ้วนอยู่เสมอ
ค่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องค่าจ้างพื้นฐาน
ใช่ครับ ไม่ใช่แค่ค่าจ้างพื้นฐาน แต่ต้องรวมถึงเงินอื่น ๆ ด้วย เช่น ค่าลุงเวลา ค่าทำงานในวันหยุด หรือสวัสดิการต่าง ๆ ที่กฎหมายกำหนดไว้ทั้งหมด
แปลว่าแค่จ่ายเงินเดือนตามสัญญาเป๊ะๆอย่างเดียว อาจจะไม่พอต้องดูองค์ประกอบอื่นๆ ตามกฎหมายแรงงานให้ครบด้วย
ถูกต้องครับ แล้วก็ประการที่ 2 คือ หากมีกรณีพิพาทเกิดขึ้น แล้วเรื่องมันไปถึงขั้นการสอบสวนของพนักงานตรวจแรงงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
นายจ้างก็ต้องเตรียมพร้อมว่า การตรวจสอบมันอาจจะไม่ได้จำกัดอยู่แค่ประเด็นที่อยู่ในคำร้องเท่านั้นนะ
อืม
แต่เจ้าหน้าที่เขาอาจจะตรวจสอบและพบประเด็นการจ่ายเงินที่ไม่ถูกต้องอื่น ๆ เพิ่มเติมได้อีก แล้วเขาก็มีอำนาจสั่งให้จ่ายส่วนนั้นด้วย
อย่างในเคสนี้ก็คือเรื่องค่าจ้างวันหยุดกับค่าอยู่เวรที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ครับ ซึ่งประเด็นพวกนี้บางทีเป็นจุดเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่นายจ้างบางทีอาจจะมองข้ามไป หรืออาจจะคำนวณผิดพลาดไปบ้าง
ค่ะ ก็อาจจะเจอได้ง่าย
ถูกต้องครับ โดยเฉพาะถ้าไม่มีการบันทึกหลักฐานการจ่ายเงินที่ดีพอ หรือการคำนวณที่ไม่ถูกต้องเนี่ย ก็อาจจะถูกสั่งให้จ่ายย้อนหลังได้ง่าย ๆ เลย
อ๋อ
ดังนั้นการที่นายจ้างมีระบบบันทึกเวลาทำงาน การจ่ายค่าจ้าง แล้วก็เงินอื่น ๆ ที่มันชัดเจน ถูกต้องตามกฎหมายอันนี้สำคัญมากครับ จะช่วยลดความเสี่ยงตรงนี้ไปได้เยอะ
ชัดเจนเลยค่ะ ทั้งเรื่องที่ว่าต้องปฏิบัติให้ถูกตั้งแต่แรก แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมรับมือด้วยถ้าหากมีการตรวจสอบเกิดขึ้น
ครับผม
ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับแล้วจริง ๆ เรื่องนี้มันก็ชวนให้เราคิดต่อไปได้อีกนะครับว่า เอ๊ะ ในกระบวนการทางกฎหมายเนี่ย เราควรจะให้น้ำหนักกับอะไรมากกว่ากัน
คะ ระหว่างอะไรกับอะไรคะ
ระหว่างสิ่งที่ผู้ร้องเขาระบุมาในคำร้องตั้งแต่ต้น เป๊ะๆ ตามนั้นเลย กับข้อเท็จจริงและสิทธิที่แท้จริงตามกฎหมาย ซึ่งอาจจะเพิ่งมาถูกค้นพบในภายหลัง
แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่ได้เรียกร้องมาครบตั้งแต่แรก
ใช่ครับ แม้ว่าเจ้าตัวอาจจะไม่รู้ หรือไม่ได้เรียกร้องมาครบถ้วนก็ตาม มันก็เป็นการหาจุดสมดุลนะครับ ระหว่างการยึดตามกรอบของคำร้องหรือ procedure กับการมุ่งไปที่การค้นหา และมอบความเป็นธรรมตามเนื้อผ้าจริง ๆ หรือ substantive justice
เป็นโจทย์ที่น่าสนใจมากค่ะสำหรับระบบยุติธรรมโดยรวมเลย
ครับผม เป็นประเด็นที่น่าขบคิดต่อครับ